ฮะ หายไปแล้ว อยู่นี่จ้า อะไรน่ะ จงถูกบทขยี้ซะเถอะ มาเทเลียบทที่สองข้อที่สิบสอง แสงสว่างแห่งเกียรติภูมิที่ไม่มีผู้ใดล่วงล้ำได้ ไม่นึกเลยว่าจะอ่านคัมภีร์ได้ตั้งแต่อายุเท่านี้ นี่มันน่าทึ่งจริงๆ คาม่าบทที่ห้าข้อที่ห้าสิบเก้า รัศมีภาพแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เฮ้เฮ้ ชิ ยา วาย ล่าชช่วยด้วย ว้าวเจ๋งดีนี่ คคุณเคทันถ้าเป็นคุณเคทันแล้วก็ต้องช่วยคุณอาคัวได้แน่ใช่ไหมคะ ก็คงจะเป็นงั้นแหละถถ้างั้นแต่ทำไมข้าต้องทำด้วยล่ะ ขา ทำไมข้าต้องเข้าไปขัดขวางให้เสียเรื่องด้วยล่ะ คะ แน่นอนว่าข้าเองก็อยากลองสู้กับปีศาจดูเหมือนกัน เอ๋แต่ว่าตอนนี้ข้าอยากดูการต่อสู้นี้ไปก่อน หาทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ชิสมกับที่เป็นสุนัขรับใช้ของพระเจ้าจริงๆถึงอย่างนั้นพลังของข้าก็ยังเหนือกว่า หือ แต่ธาตุมันไม่ถูกกันนี่สิในโลกนี้ตัวตนของปีศาจไม่อาจต่อกรกับพระเจ้าได้ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปการต่อสู้คงยืดเยื้อน่าดู ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มีแต่ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้น ฮะ เอ๋ทิศทางนั้นมัน อันตราย ว้า ชิ บ้าเอ้ยเล่นสกปรกนักนะ ฮ่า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  กล้าหันหลังให้ปีศาจงั้นเหรอ มาเทเลียบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง